หุ้นกู้ที่เปิดจองในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ มีหุ้นกู้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะ อันนี้เป็น episode ที่สองนะครับของตัวหุ้นกู้ที่เปิดจองในพฤศจิกายนนะครับ มีทั้งตัวใหญ่ๆ แล้วก็ตัวเล็กๆนะครับ แต่อัตราดอกเบี้ยไม่ธรรมดานะครับ มีทั้งแบบให้เปิดให้ประชาชนได้จองซื้ออย่างเช่น True แสนสิริอย่างเงี้ยนะครับ กับเปิดให้นักลงทุนทั่วไป เอ่อ ไม่ใช่นักลงทุนทั่วไป ให้นักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุนรายใหญ่นะครับ จองซื้อก็มีนะครับ ดอกเบี้ยตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง ถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ลองไปติดตามรับชมกัน หุ้นกู้บริษัท ที พี ไอ Poline Power จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สี่ ปี เก้า เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหุ้นกู้ระดับ A ลบนะครับ ระดับ A ลบ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปสามารถจองซื้อได้ด้วยนะครับ ก็คือประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อหุ้นกู้ตัวนี้ได้นะครับ บริษัท ที พี ไอ Poline Power จำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์หรือกลต.และคาดว่าจะเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันอายุ สี่ ปี เก้า เดือน อัตราดอกเบี้ยนะครับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและก็ผู้ลงทุนสถาบัน เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ แปด เก้า สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ บริษัท ที พี ไอ Poline Power จำกัด บริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยออกเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง นะครับ อายุ สี่ ปี เก้า เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ ชำระดอกเบี้ยงวดสุดท้ายในวันครบกำหนดไถ่ถอนหุ้นกู้ เสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน สาม ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สามพัน ล้านบาทนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้นะครับ ปี สองห้าหกหก นะครับ ประกอบไปด้วยโครงการหุ้นกู้วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าหมื่น ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่ง โดยเป็นวงเงินในลักษณะหมุนเวียน และนะครับ โครงการตั๋วแลกเงินทั้งสิ้นไม่เกิน ห้าพัน ล้านบาท ณ ขนาดใดขนาดหนึ่ง โดยเป็นวงเงินในลักษณะหมุนเวียน ซึ่งรวมถึงเพิ่มวงเงินการเสนอขายถ้ามีที่ได้เปิดเผยนะครับ เพิ่มเติมไว้แล้ว เสนอขายกรณีทั่วไปต่อผู้ลงทุนทั่วไป และผู้ลงทุนสถาบัน อันดับความน่าเชื่อถือนะครับ A ลบ แนวโน้มอันดับเครดิตคงที่นะครับ โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้มีดังต่อไปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ หนึ่ง ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บียอนด์จำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน นายทะเบียนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ หุ้นกู้ดิจิทัลบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สี่ ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับผ่านแอปเป๋าตังนะเดี๋ยวนี้ หุ้นกู้นะครับเข้าแอปเป๋าตังกันเยอะเลยนะคือเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลที่จองซื้อง่ายนะครับประชาชนเข้าถึงได้นะครับ โดยเป็นหุ้นกู้ระดับ บี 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 บวกนะครับ สาม บี บวกใครสนใจนะครับติดตามรับชมกัน บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะครับเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันอายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปโดยเฉพาะเป็นบุคคลธรรมดาที่บรรลุนิติภาวะแล้วมิใช่ผู้เยาว์ซึ่งเป็นผู้ถือสัญชาติไทยเพียงสัญชาติเดียวและมีภูมิลำเนานะครับและถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมีวิธีการจองซื้อท้ายคลิปนะครับเพราะนั้นเราฟังคำอธิบายไปก่อนนะ เปิดให้จองซื้อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้ดิจิทัล ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้โดยมีข้อกำหนดเกี่ยวกับการชำระเงินตามหุ้นกู้และการโอนหุ้นกู้ที่ฝากไว้ในบัญชีนะครับ Wallet Script Base นะครับซึ่งจะทำผ่านระบบดิจิทัลนะครับใน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้ หุ้นกู้ดิจิทัลของบริษัทแสนสิริจำกัดครั้งที่ ห้าทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด นะครับ เสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับ อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนปี สองห้าหกห้า วงเงิน หกหมื่น เอ่อ หกหมื่น ล้านบาทนะครับ โดยได้รับอนุญาตนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ บี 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 บวก แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัด ระยะเวลาการจองซื้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ สามารถจองซื้อได้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารกับ นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับ หุ้นกู้บริษัทสตอเรจเอเชียจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี ดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นหุ้นกู้ที่น่าสนใจเดี๋ยวลองติดตามรับชม บริษัทสตอเรจเอเชียจำกัดมหาชนนะครับดำเนินธุรกิจบริการให้เช่าห้องเก็บของหรือทรัพย์สินส่วนตัวนะครับระดับพรีเมียมของประเทศไทยนะครับภายใต้เครื่องหมายการค้านะครับในแบรนด์ iStore นะครับสถานะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้นะครับอายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือนนะครับเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกหก นั่นเองนะครับบริษัทสตอเรจเอเชียจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้นะครับครั้งที่ สองทับสองห้าหกหก ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด เสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนสถาและผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับแล้วก็ข้อจำกัดการโอนหุ้นกู้นะครับเสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นและการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ได้เท่านั้นนะครับทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เว้นให้เป็นการโอนทางมรดกนะครับ หุ้นกู้มีอายุ สอง ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทเสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับหน่วยนะคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน เก้าหมื่นห้าพัน เอ่อ เก้าสิบห้า ล้านนะครับ เก้าแสน บาทนั่นเอง ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กนะครับจำกัดผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนนะครับหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน หก ชุดด้วยกันนะครับโดยชุดที่มีอายุสูงที่สุดคืออายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ A บวกนะเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปด้วยนะครับโดยบุคคลธรรมดานะครับที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันต้องจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นเพราะนั้นประชาชนทั่วไปใครสนใจนะครับหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน นะครับไม่พลาดห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนนะครับเปิดให้จองซื้อวันที่สอง สาม และหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับมีเวลาเตรียมตัวและมีเวลาศึกษาข้อมูลนะครับแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนะครับ หุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนมีดังนี้นะครับชุดที่หนึ่งอายุหนึ่งปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณนะครับ สามจุดหนึ่งสอง ถึง สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าหกเจ็ดยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนชุดที่สองหุ้นกู้อายุสามปีสามเดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่โดยประมาณ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ชุดที่สามนะครับอายุห้าปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ สี่ ถึง สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดหนึ่งชุดที่สี่อายุเจ็ดปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ สี่จุดสามห้า ถึง สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าเจ็ดสามชุดที่ห้านะครับอายุสิบปีอัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ สี่จุดห้า ถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดหก นั่นเองนะครับโดยเสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะบุคคลทั่วไปเท่านั้นและยังมีหุ้นกู้ชุดที่หกนะครับยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนหุ้นกู้อายุสองปีหกเดือนนะครับ โดยเสนอขายเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับไม่รวมผู้ลงทุนที่เป็นบุคคลธรรมดานะเฉพาะชุดที่หกนะครับ นอกนั้นนะครับทั้งห้าชุดนะสำหรับบุคคลธรรมดานะครับประชาชนทั่วไปก็สามารถจองซื้อได้นั่นเองอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกหกนะครับผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้โดยโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้นะครับ โครงการหุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนปีสองห้าหกหกวงเงิน สองแสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับซึ่งเป็นโครงการหุ้นกู้ของผู้ออกหุ้นกู้ที่จะออกและเสนอเสนอขายหุ้นกู้ภายในรอบสองปีนะครับ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร ยู โอ บี เค เอ่อ ยู โอ บี จำกัดมหาชนนะครับการเสนอขายหุ้นกู้ครั้งนี้ขอสงวนสิทธิ์ในการเสนอขายสำหรับบุคคลบางลักษณะนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้นะครับวันที่ สอง สาม และ หก พฤศจิกายน สองห้าหกหก นั่นเองนะครับ หุ้นกู้บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดหรือ เอ็ม คิว ดี ซี นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ มีหลักประกันนะครับอายุ สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วันนะครับหลักประกันคือนะครับค้ำประกันโดยบริษัท ดี ที จี โอ Corporation จำกัดโดยค้ำประกันเงินต้นและดอกเบี้ยจำนวนไม่เกิน สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้าน จุดหกสอง ล้านบาทนะครับ เปิดให้จองซื้อวันที่ สิบ สิบสาม และ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ บริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันเอ่อมีมีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้มีชุดเดียวนะครับ คือหุ้นกู้อายุ สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วันอัตราดอกเบี้ยร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า เสนอขายไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทโดยมีหุ้นกู้สำรองผู้เสนอขายเพิ่มเติมไม่เกิน ห้าแสน หน่วยคิดเป็นมูลค่าเสนอขายไม่เกิน ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ จำนวนหุ้นกู้ที่เสนอขายรวมทั้งสิ้นนะครับไม่เกิน สอง ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน สองพัน ล้านบาทนั่นเอง เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ทั้งนี้บริษัทและและหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับการจดทะเบียนนะครับการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใดๆให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับเว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะ ผู้ออกหุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้นะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารเกียรตินาคินภัทรละนะครับจำกัดมหาชนผู้ค้ำประกันบริษัท ดี ที จี โอ Corporation จำกัดระยะเวลาการเสนอขาย สิบ สิบสาม สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นะครับ อันดับความเสี่ยงอยู่ที่ แปด นะครับใน แปด อันดับความเสี่ยงนะความเสี่ยงหลักๆมีทั้งหมด เจ็ด หัวข้อนะครับผมเกริ่นและการอ่านไม่หมดนะครับสามารถอ่านหนังสือชี้ชวนใต้คลิปลิงก์นะครับ ความเสี่ยงได้แก่ หนึ่ง บริษัทได้ทำการได้เข้าทำสัญญาค้ำประกันให้กับบริษัทย่อยและกิจการร่วมค้ารวมถึงให้ กู้ยืมเงินทั้งระยะสั้นและระยะยาวให้แก่บริษัทย่อย กิจการร่วมค้าและบุคคลหรือบริษัทที่ไม่เกี่ยวข้องกันจำนวนมาก โดยกำหนดเงื่อนไขการกู้ยืมแบบไม่รัดกุมนะครับ นอกจากนี้ บริษัทย่อยและกิจการร่วมค้าหลายแห่งที่บริษัทให้กู้ยืมมีผลการดำเนินงานขาดทุนสุทธิ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าบริษัทอาจจะมีหนี้สูญในอนาคตเกิดขึ้นได้ สอง บริษัทมีกำไรสุทธิโดยผลประกอบการดังกล่าวเกิดจากดอกดอกเบี้ยรับนะครับ ซึ่งไม่ใช่รายได้ที่เกิดจากการดำเนินงานของบริษัทดังนั้น เมื่อหักผลกระทบจากดอกเบี้ยรับแล้วในงวด หก เดือนปี สองห้าหกหก บริษัทจะขาดทุนสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสาม ล้านบาท สาม บริษัทมีสภาพคล่องต่ำโดยในงวด หก เดือนปี สองห้าหกหก อัตราส่วนสภาพคล่องหมุนเร็วอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เท่า จึงอาจมีความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้หากไม่สามารถจัดหาสภาพคล่องหรือแหล่ง ในการชำระหนี้ได้นะครับ และบริษัทพึ่งพานะครับเงินทุนจากการออกหุ้นกู้เป็นหลัก รวมถึงการที่บริษัทมีภาระหนี้ระดับสูงหากไม่สามารถออกหุ้นกู้รุ่นใหม่ๆได้จะกระทบความเสี่ยงในการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยหุ้นกู้รุ่นเดิมนั่นเองนะครับ อ่าอ่านประมาณสักสามหัวข้อละกัน แล้วก็เดี๋ยวมาดูไปดูรายละเอียดศึกษารายละเอียดได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาและ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีแคมมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ